Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
ก็เล่นก็ถอดสมองอยู่ดีอะเล่นตัวอะไร
เล่นถอดสมอง
อืม
กูก็ไม่อยากจะเอาจริงอะสิ
เอาจริงคือทีโม่
ใช่เอาจริงคือทีโม่เอาไหมล่ะ <laughs> อย่า
ประเด็นอะ
มันไม่ได้แพ้ขนาดนั้นไงเรายังไม่ได้แพ้แบบยับยุยี่แบบ10 ตาเนี้ยแบบเล่น10 ตาชนะ9เอ้ยชนะ1 ตาเงี้ยแพ้9 ตาไม่ใช่ ไอถึงตอนนั้นอ่ะค่อยถอดสมองเล่นแล้วกัน
ถอดทุกตาไอ้เหี้ย
ถอดทุกตา
1 hour later.
อาเซียไปไม่น่า มาแล้ว เวลกูมาแล้ว
โอ้โห
กูมาแล้วเวล
แล้วมึงรอพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
อาเซียไป ไม่เข้า
โอ้ห่วย
<laughs> น่าจะปล่อยรีบต่อ ยิงหลับไม่ถึง แม่งปล่อยให้อาเซียได้คิวด้วยนะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย กูยังไม่แรงพอตอนเนี้ยของยังไม่มี หายละ โอเคตาย กูจะกันยังไงวะเนี่ย จะกันยังไงวะเนี่ย โอเคกันได้อยู่ยังไม่แตก ชิบหาย นี่กูเจอพวกมาด้วยกันอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ ซ้อนกันดีจริง ถอยก่อนกำลังไปกำลังไปกำลังไป ชิบหายไฟยาวนานมาก เฮ้ย หลับ ถอยไป โอเคเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย เกือบไปแล้ว นี่แหละข้อเสียของเบลมีอย่างเดียวอ่ะคืออันติกดไม่ได้อ่ะ <laughs> อันติแม่งกดไม่ได้ถ้าอันติกดได้นี่ เป็นอะไรที่ดีมากเลยช่วยเพื่อน น้องเบลกูจะแบกยังไงไหว ในเมื่อมึงไม่แก๊งเลนบนมึงก็แบกไม่แต่เลนกลางแล้วมันก็แก๊งไม่ได้เลยนะเลนกลาง
กูถอดตั้งแต่ไอ้ช็อตที่มันไม่ตามกูอะ
มันไม่ตามกู
ช็อตที่กูกด stopwatch แล้วมันยืนดูกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาดิ ต่อ
โอ้
ชิบหายไอ้เคมากูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ย เลยหนุกจังเลย
หลับไป
เกมนี้สนุกมากๆ
โอ้โห โอเค เอออาเซีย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 
หนุกจังเลย
โหลูเชียนตามต่อ
เ
กี่แฟดวะเนี่ย
อ่า
เอาเก็บเอ็ดเฉย อะไรวะเนี่ย โชว์โผล่หน้าเข้าไป
อ่า
ไม่ได้ไอ้เหี้ยหายละทางหลังมา โอ้โหเตะได้หน้าแข้งไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วลีซิน โอ้โหไม่โดนใครเลยชิบหายแล้วกู
ก็ทำอะไรกันวะ
ไม่รู้สิแล้วมึงจะทำอะไรกันอยู่
ไม่รู้ลบกับกันดั้มอยู่
เหี้ย เอ้ย มึงควรให้กูถอดสมองสิวะไม่งั้นมึงจะแย่งซีนกูนะเว้ย
แพ้เลยวู้
เฮ้ย มาสัตว์ ชอบให้กูเอาจริงอยู่เรื่อยเลยพวกมึงเนี่ยเนาะ
ไม่ท็อปนะ
เฮ้ย ทำไมไม่กูจะเล่นมิดไม่ท็อป
เราจะได้เปลี่ยน
เออเล่นไป
ไม่เหรอไม่เอาเซฟรำคาญนี่เบื่อ
เล่นไปเดี๋ยวกูเล่นเอง กูเล่นเองทีโม่อะเดี๋ยวมึงนี่รู้เลยนะว่าโหดแค่ไหน แต่ก่อนอื่น ฝากด้วยแล้วกัน ขายของกันแบบนี้เลย ช่องกากาก
โคตรบูลลี่เลยเหี้ยไอ้เจ้
โคตรบูลลี่เลยเหี้ย
เหี้ยดีโมยม
ไม่มีดอกเบี้ยนะ
มีดอก
อ๋อฝากไง
ฝาก
ฝากไงขอชนะหน่อยสิว่า มาสัตว์ เอ็ดเคไม่กากหรอกมีคลิปตั้งเยอะ กูมีอยู่แค่17คลิปเองนะมึงหาว่ากูมีคลิปเยอะเหรอ เสียงหล่อ โอ้แต่ว่า สู้ๆแล้วกันนะ เข้าดิสเย็ดแม่ ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะ ขายตรงว่ะ
ไม่รู้ว่ามึงกับกูมาด้วยกันเนี่ยเฮียพิมพ์นะ
ใช่มันไม่รู้หรอก ไม่รู้เลย
โง่
ไงเซ็ต โอ้ หนึ่งตัว กูพลาดแล้วหนึ่งตัว โอ้ยเซ็ตโคม่าดำด้วย ชิบหายเลย ใจเย็นเขาคลาสเซตเย็นนะ เราถอดสมองก็จริงแต่เราก็ต้องมีสตินิดหน่อย หายพลาดตัวเดียว เนี่ย อะ
โอ้
skill ไม่โดนกู skill ไม่โดนกูเหรอเซตนี่ไงโดนต่อไปซะ เปลี่ยนเลนได้นะ เปลี่ยนเลนได้นะมันจะได้สมชื่อกับของวูคองหน่อย
ทำไมวะ
เอามึงอ่านชื่อมันดิ เพราะฉ่ำทีม
ไปบนไปบน
เดี๋ยวนี่ไอสัตว์โชว์ใส่เงาภาพการกดเลนก่อน เฮียมาแล้วมึงเพาะชำ นี่ไงสัตว์ โอ้โห โอ้โหเพาะชำทีโม่แล้วมึง ให้กูขึ้นไปบนไหมโอเคได้ ให้สมชื่อหน่อย มาให้สมชื่อหน่อยวูคองไอ้สัตว์
รู้สึกว่าไม่ตั้งใจเล่นเลย
เอาก็ถอดสมองเล่นไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ตั้งใจเล่นนี่ก็ผมก็รู้สึกไม่ตั้งใจเล่นเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นไง ไม่ตั้งใจเล่นแล้วเปลี่ยนเลนกันทำไมวะ อ๋อเปลี่ยนเลนไอ้นี่ไงเอาคอนเทนต์ไงไหมเห็นชื่อวูคองแล้วมันต้องให้เข้ากับเลนหน่อยเขาต้องการขยี้ทีโม่ เราก็จัดให้
เบต้าส้นตีนที่ว่าเบต้าเกาหลีไอ้สัส
เบต้าอะไรวะ
เกลียดเลย
GP กลางอะ
ไม่ไอ้วูคอง top วอลวิก top เนี่ยเบต้า ต้องดันเกาหลีกัน
เอา ธรรมดาเฮีย เกาหลี number one
Is the Korean number one แม
เกาหลี number one มึงน่าจะยิ้มหวานได้อยู่หรอกเซตมาเล่นไม่ค่อยช่ำ
เอามาตีถังกูเลยเฮียโคตร
นี่ไงเฮีย โอ๊ยผิดตัว
วางหรอก
ชิบหายเอ้ย
ต่อดูยากไอ้เหี้ย
ผิดตัว
เจ็บหาย
อุ้ยอู้เกือบไปแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วกู
เหี้ยกูปราบลิงไอ้สัส
นี่ไงสัตว์จะเพาะชำกูเหรอยังเร็วไป100 ปีไอ้ห่า นี่
สำนักงานแต่ว่า
ตัวน้องนาง
ไปจอดไปหา
จองดมไม่อยากที่ผมโยมี โอ้โหไอสัตว์โดนฟาดหน้าเลยกูไอ้เหี้ยนี่ไงให้กอดให้ดองให้ดม
คนใส่อาย
ยังเร็วไป100 ปีไอ้ห่าเอ้ยกูโดน วูคอง
ไปกลับไปวิน
เพาะชำจริงๆว่ะ ค่อยๆฟาร์มไป มาละ จิบโอ้โห เย็ดขี้หลบได้เว้ยฮ่าฮ่า โอ้ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย กูสาหลบได้แล้ว
ยังเท่หลบได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย บุกของมันทุ่มสุดตัวยังเร็วไป100 ปีไอ้ห่ากลัวทำไอ้เหี้ยอะไร เรียบร้อยไอ้เหี้ย ยังไง ระวังเฮ้ย ทีเดียว อุ้ย ยังไงเกะนินโชว์สเต็ปหน่อยพี่
เกตนิน
มาแล้วมาแล้ว
เกตนิน
ดึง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  ดึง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  ดึงดึง
ไม่ใช่พิงแพนเตอร์ไอ้เหี้ย
อ๋อ ไง ทำซาวเองด้วยไงกลัวติดลิขสิทธิ์ กดขั้น7อันนี้ไม่มีขีด
ฮะ
ห้าอะไร
ทำไมขึ้นเป็นหน้าคลาสสิกอ่ะ
ใครขึ้นเป็นหน้าคลาสสิก
กูโดนเซตค่าแต่ขึ้นหน้าคลาสสิก
อ๋อ กระถาปลอมตัวไง โอเคมันหลบกระสุนอันติเรา จังไรมาก
โคตรเหี้ยเหี้ยมันหลบมันตีได้โคตร จังไรมากมึงจังไรสัตว์มึงไอ้จังไร
จังไรจริง
ๆอุ้ยสวย
จังไรแมน จังไรแมน
แมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาคนโต จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาคนโต
จังไรแมน
หัวเป็นตูดไอ้สัตว์
เอาสกูบี้ไอสกูบี้ไอแบบกูเท่ฟีโน่
มาแบบกูไอ้เหี้ยยืดอาร์มแบบอาร์มยาว แล้วมีเพลงเนี่ยจังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนอะไรครับ
เฮ้ย โอ้ยมันหมุนมันหมุน มันหมุนเออขอบคุณมากคาซิก แม่ง มึงเพลงหมัดลูกขางไงวะไอ้เหี้ยเป็นอาจารย์เฉิน
อาจารย์เจียง
เอออาจารย์เจียง อาจารย์เฉิน
อาจารย์เจียงโต๊ะมันลื่น
ระวังด้วยนะรอซ้ำอยู่
ตามมาแล้ว
เฮ้ยคาซิกไม่ใช่ว่ามึงรู้ว่ากูเป็นทำยูทูบเบอร์มึงก็มา อยากได้ airtime เหรอนี่ไงสัตว์
ออกกล้องนี่
ได้ airtime นี่ไง
ตายเรียบร้อยตัวแตกครับ
โอ้ยบอมยิงกู ลิงไปเลนมึงแล้ว
มันเพาะชำเลยกูแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ มันไม่เพาะชำมึงหรอกมันจะเพาะชำกูไงชื่อก็บอกอยู่ว่า เพาะชำทีมู นี่ไงเพาะชำ อุ้ย
อะไรอะไรลุง
minion ตี minion ตี minion ตี minion ตี
อโลกอโลกอโลกอะไรลุง
เฮ้ยมันเปลี่ยนเลนจริงว่ะพี่
ป้าผมจะตายชิบหายแล้วกูตายไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนเลนจริงว่ะมันเอาเซตมายืน
เฮ้ยไปตีมันดิเอาไปตีมันทำไม
อะไรวะน่ะ เซตไปนะเซตไปเซตไป ระวังเซตไป
เคปานตี
เซตหาย
ตีเบี้ยแล้วไอ้เจ้าตรงนี้
เซตหายเซตหาย
หย่อสูโปตีมอสองมอใส่ไข่
นั่นไงเซตมอยเฮียตายหมดแล้วมึงกูว่าไงกินส้ม เกือบไปแล้วยังไงโดนเผาไหม ไม่ตายเลยวะ นี่ไง ตายซะ ให้กูหน่อยก็ได้คาซิกที่หาย แต่ขอบคุณที่มาเก่งแล้วกัน นี่กูไวยังอะ ไอ้เหี้ยเคลียร์ไวยังอะมันมี control โหวตได้เลยกูว่า
ไม่
มีแล้วมันเคลียร์ไวจัง
มัน
ที่ผ่านแล้วกูโดนโคคูณ เอ้ยกูโดน ไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบไปแล้วกู ระวัง แม่แมงมุมเอ๋ยแม่แมงมุมเอ๋ยตายซะ
ไปไหน กูจะตาย
ไปไหน
ไอ้เหี้ยไอ้ที่โอ้โห
ติดพิษติดพิษโอ้โหไม่ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยแมงมุมไม่ตาย
กูโดนไอ้ที่โอ้โห
กูไม่เห็นนะกูไล่แมงมุมอยู่ เออว่ะเกมนี้เริ่มกลับมามีชีวิตชีวา เนี่ยต้องให้ถึงต้องกูเล่นทีมู่ถึงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
มีการเอาจริง
ไอ้เหี้ยเอาจริงแบบ 100% นะทีมู่
มันไปจะดี
ใจเย็นๆมันก็เบิร์ดมันให้ตายทีเดียวสิวะหมันไส้
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรออีกก่อน
แบบถังสามถังติดขี้บึ้ม ไอ้เหี้ยกูว่าละโอ้โหดูนาฬิกา บูคอง
เอาดีมาดี
เคลีนี่ฟรี เอลิสเซตไอ้เหี้ยมั่วนัวไปหมดแล้วตอนเนี้ยโอ้โห triple kill เฉยมึง quadra kill แพนอยู่ไหน แพนอยู่ไหน ไอ้แพนเนี่ย
ไหน
ไม่เอาเนี้ยแพนเนี่ย
ไม่ได้
โอ้หน่อย เป็นไง
ขอบคุณครับ
เย็ดเค โชว์เทพไปหนึ่งที
ได้ยินเพลงกูปะ
กาบ เย็ดเคมันเข้ามาทำไมวะ นี่ แอคยันลูกบวชเลยเนาะไอ้ที่ ซองรักฉันรับไม่ไหว
ฉันรับไม่ไหว
อุ้ยอุ้ยเอลิส แม่แมงมุมเอ๋ย แม่แมงมุมเอ๋ยเอา ไปไหน เฮ้ยหลบ นาฬิกาพึ่งยืมเพื่อน วาง แทรกซึมแทรกซึม ได้เวลาแทรกซึม
กูแฟดยิงเรียกเดียวตายนะ
เอาสินะมาโชว์ดิอะ
มันมีอันเตีย ลองยิงแค่ลิงแบบว่า
ก็เอาสิ
ลอง
กระวังอยู่ กำลังโซนเห็ดให้อยู่ โอ้โห หายเลย ตีครับ ที่หายละ
นี่ไง
แม่แมงมุมเอ๋ย แม่แมงมุมเอ๋ยเอ้ยแม่แมงมุมเอ๋ยเซ็ตมา โอ้โหตัด skill ทีเดียวหายเลย
ไข่
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เฮียเคแอคใหญ่ แอคใหญ่ ลิงมา ลิงลิง โอ้โห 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 พี่ก็โหดเกินไป ไอ้เหี้ยแบกจัดเลย จีจี ใจเย็น
เล่นเล่น